ดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้แม่ไหมพามาเที่ยวสวนค่ะ มาช่วยตาเก็บถั่วนะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ตา ตา ได้เก็บถั่วอีกรอบแล้วบ่เนี่ย
สองรอบนี่ สามรอบนี่มั้ง
สามรอบเนี่ย อันนี้ลูกค้าต้องการหลายเป็นไหนเนี่ย
บ่อั้น
บ่อั้น ได้เท่าใดก็เอา
มีเท่าใดเอาเบิด
เอาเราบ่เก็บไว้เป็นแนวบ่
เอาไว้เป็นแนวตะทวนหนึ่งตะพอเป็นแนว
อันนี้ขาย
อันนี้ขาย
เม็ดมันเต็มบ่ล่ะ
เอาอันเต็มอันบ่เต็มมันธรรมดาใหญ่มันเต็มทุกหน่วยมันก็เป็นไปไม่ได้ละ
ปลูกถั่วหลายนะคะเนี่ย แล้วปลูกอีกหลายจุดอยู่
โอ้น่ะอยู่ทั้งพุ่นอีกไห้นึงพุ่นอ่ะ
โอ้
เบิดเดือนหาเนี่ย อันนั้นเดือนหาจะกู้น่ะเมษาน่ะ สงกรานต์
เอากะล้อเขามาเอาก่อนดิ
อ้าวเขาก็มาอยู่เขานัดกันคือกันสงกรานต์น่ะ
อีกแป๊บเดียวเองก็สงกรานต์แล้ว
ออเดอร์บ่อึด เดี๋ยวนะ
เม็ดดีปะ
เม็ด
เม็ดเต็มดีปะ
ถึงหน่อยถึงใหญ่เต็ม
ไงวะติ งามเลยวะติ
มีให้เรียกบ่มีแมง ได้ทุกเม็ด มันทุกเม็ด
กินทุก <laughs> ถั่วมันทุกเม็ดมันทุกเม็ด นี่ก็คืออาชีพเสริมของครอบครัวแม่ไหมนะคะแม่ไหมก็มาช่วยท่านดึงถั่วแบบนี้ละค่ะจริงๆแม่ไหมก็ก้มไม่ค่อยจะไหวนะคะเนื่องจากว่าเราอ้วนนะคะเวลาก้มแบบนี้ ก็จะปวดขาค่ะแต่ถ้าให้นั่งทำแม่ไหมก็นั่งทำไม่ได้นะคะเพราะว่าแรงดึงมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็ต้อง ค่อยๆอดทนทำไปละค่ะ หลังจากที่เราเก็บถั่วกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะรีบมาแพ็คเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะเป็นญาติกันนี่แหละค่ะยังต้องการหอม50กิโลแล้วก็กระเทียม50กิโลนะคะแม่ไหมก็จะต้องรีบมาช่วยยายค่ะน้องสาวก็มาช่วยนะคะน้องสาวนั้นแขน เกิดอุบัติเหตุนะคะแขนหลุดนะคะก็ยังใช้งานได้ไม่เต็มที่นะคะแต่ก็ยังมาช่วยกันเพราะว่าเขาก็รีบนะคะ ก็รีบแพ็คอย่างละ1กิโลเลยค่ะหอมของยายยังเหลืออีกเยอะนะคะส่วนกระเทียมก็เหลือไม่มากแล้วค่ะ ตอนนี้ยายก็ยัง มัดหอมยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะยายเองก็บอกให้แม่ไหมช่วยขายให้หน่อยนะคะแม่ไหมบอกว่าให้มัดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะแล้วจะหาขายให้เพราะว่าเผื่อลูกค้าสนใจนะคะหอมยังมัดไม่เสร็จเลยปีนี้หอมกระเทียมของตายายนะคะได้ผลผลิตดีมากเลยเพราะท่านฝึกทำมาเป็นปีที่3แล้วค่ะท่านก็เริ่มเกิดความชำนาญแล้วนะคะ ท่านขยันมากๆเลยนะคะตอนนี้เรารื้อถั่วไปแล้วบางส่วนท่านก็เตรียมที่จะปลูก ถั่วอีกรอบแล้วก็มีการหว่านต้นกล้าพริกไว้นะคะก็จะปลูกพริกด้วยนะคะ เดี๋ยวพามาดูมุมนี้นะคะตากับยายก็กำลังแพ็คถั่วเลยค่ะถุงละ1 กิโลนะคะยายก็กำลังทำค่ะอันนี้เราเอาไปแบบไม่ได้ล้างเลยนะคะเพราะว่าถ้าล้างแล้วเขาก็ จะเสียเร็วนะคะเพราะลูกค้าจะเอาไปล้างเองหรือว่าลูกค้าจะเอาไปตากแห้งไว้กินก็ได้นะคะเขาเอาไปขายที่กรุงเทพขายต่ออีกราคาหนึ่งนะคะ ถั่วที่ปลูกนะคะก็จะเป็นถั่วเม็ดเล็กนะคะเนื้อก็จะแน่นมากๆเลย บางส่วนที่เหลือนะคะแม่ไหมก็จะเก็บไปต้มขายที่ร้านขายยำมะม่วงของแม่ไหมค่ะ ลองทำดูนะคะใครอยากมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวลองปลูกพืชอายุสั้นแบบครอบครัวแม่ไหมนะคะค่อยๆทำค่อยๆฝึกเดี๋ยวก็เก่งแล้วก็เกิดความชำนาญเองค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ